สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เย้บอกคือแซมแวงแซมวิง อยู่กับผม
แซมปิ้งครับ
<laughs> มิ้มล้อเหล็ก Channel นะครับ นี่ครับ สวัสดีเสี่ยหมูครับ วันนี้ขออนุญาตเสี่ยหมูนะครับ
สวัสดีครับ จัดเลยครับ
มาขอทำการ
ถ่ายทำ
ถ่ายทำ
ถ่ายหนังครับปึ๊บ
ถ่ายโอ้ยโอ้ยโอ้ย วันนี้บุก
นี่เตรียม มันเก่ามันเป็นสิมีสองอัน
เออเนาะใส่สามอันมันแตกยากกว่าก่อนเลยเนาะ
แล้วก็แล้วก็มีอันนี้ห้อง
อ๋อห้องลูกปืนนี่เนาะ
พาเพื่อนๆมาดูเสี่ยหมูครับหรือรถเกี่ยวครับวันนี้ นี่ครับอาณาจักรยังโอ
เฮ้ย อู้น่าเกลียดเสียหมู
้ย <laughs>
โอ้ย ผมก็เลาะๆแถวนี้แหละครับ
นี่ครับ
เลาะกินไก่เขาครับ
อยู่กับแซมวิ่ง แล้วก็
ไม่ได้มาครับ
หมูน้อยร้อยท่อนะครับ
มาหลอกกินไก่เขา
ช่วงนี้เสี่ยหมูก็นี่ งานหนักเลยครับ บำรุงรถรถเกี่ยว ก่อนที่จะลงงานนะครับนี่ท่านใดมีรถเกี่ยวก็ดูไว้เลย ก็จะประมาณนี้แหละ ต้องรื้อเอามาดูแลรักษานะครับซ่อมบำรุง ก่อนที่จะลงงานนะครับ ของเสี่ยหมูนี่มีสองคันนะครับจะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี ครับทั้งสองคันเลยครับนี่ กี่ปีแล้วครับเสี่ย
หกปีครับ
นี่ครับรถหกปีนะครับ
หกปีครับรื้อขนาดนี้เลยครับ
<laughs> รถหกปีรถหกปีครับ มีสองคันนะครับส่วนคันนี้นี่รื้อไปแล้วครับนี่ คันนี้ก็จะเป็นรื้อ รื้อตู้ครับรื้อตู้ นี่ครับรื้อตู้ลงมาเปลี่ยนเสานะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเสาหน้าที่จะจะจับปากเกี่ยวนะครับเนื่องจากมันแตกครับเพราะว่า เพราะว่าใส่ใส่ ใส่ปากใหญ่ครับใส่ปากใหญ่ น้ำหนักก็เลยเยอะครับ นี่ครับกว่าจะได้เกี่ยวแต่ละปีนี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับรถเกี่ยวนี่ ต้องซ่อมบำรุงอย่าง หนักเลยครับ
เอาตกกลางกระแสแล้วก็กระแสกัน หัวสบายดีเลยนะครับพี่น้อง
จะวิวจะวิวจะวิว
อะ
จะวิวหมู่บ้าน
พันพันกว่า
เดี๋ยว
นี่ครับก็ ปกติตรงนี้จะเป็นเสานะครับเสาที่จะยึดปากเกี่ยว ดีที่ว่า เสี่ยหมูนี่ทำเองนะครับทำเอง ดีที่ว่าเก่งในเรื่องการซ่อมบำรุงนะครับไม่งั้นถ้าจ้างเขาทุกอย่างนี่โอ้ย เจ๊ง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  <laughs>
มีบ้านขายบ้านครับ
ฮะ
มีบ้านขายบ้าน มีหน้าขายหน้า
<laughs> คันซ่อมเองว่าเป็นเนาะ เฮ็ดเองว่าเป็นนี่มีบ้านขายบ้านเลย <laughs> เสี่ยหมูบอกครับ นี่ครับ ลักษณะตู้ถอดมาก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็นี่ตัวรถนะครับ นี่รื้อกันแบบนี้เลยครับนี่ โอ้ ถ้าไม่มีประสบการณ์นี่จะรื้อไม่ได้นะครับ จะรื้อไม่เป็นเลยนี่ ไม่รู้ว่าจะถอดชิ้นส่วนตัวไหนก่อน ตัวไหนถอดก่อน ตัวไหนถอดหลังนะครับ ซ่อมบำรุงกันทุกช็อตเลยครับนี่ทุก ทุกอนูทุกขุมขนเลยครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นเครื่องครับ ส่วนเครื่องนี้น่าจะน่าจะไม่เคยซ่อมนะเสียเนาะ
ไม่เคยครับ
เครื่องคูโบต้านี่รับประกันเลยเนาะ เครื่องนี้ไม่ต้องแตะนะครับ อยู่ที่การว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ขยันเป่ากรองครับ เครื่องทนมากครับ เครื่องคูโบต้า ผมสังเกตที่ คูโบต้าสูบเดียวนะ ที่เป็น ที่เป็นตุกๆเดินตามนะครับ โอ้ เครื่องนี่ ถ้าไม่ตกน้ำนะครับ ไม่มีพังนะครับ ใช้จนลืมนะครับ ใช้จนลืม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนตัวเดินนี่น่าจะเคยซ่อมมาแล้วครับ น่าจะเคยซ่อมแล้ว
ตัวเดินเพิ่งรื้อครับ
เพิ่งรื้อเปล่า อ๋อ
น้ำมันเกียร์รั่วครับ
น้ำมันเกียร์รั่วครับ เพิ่งเพิ่ง
ตอนนี้ก็ไม่อยู่ครับผมตอบแล้วก็ไม่อยู่
อ้าว คือวางสั่น
อาจจะเป็น น้ำเสือเกียร์เหรอพี่
เป็นน้ำเป็นน้ำเสือมันป่ะ
ครับ
เป็นน้ำเสื้อครับ เป็นน้ำเสื้อ
ขนาดเอาเสือโปรแกรมหนังมาใส่อยู่
บอยู่อีก
ครับมันยังมีซึมๆ
อ๋อ อ๋อ ยังซึมอยู่นะครับเพิ่งรื้อนะครับนี่ ลักษณะกาวยัง ใหม่ๆอยู่เลยครับ นี่ครับ อ๋อที่ที่รื้อนี่คือไม่ได้เสียเนาะ
ครับ
คือเก็บรั่วเก็บซึม
ครับ
หรือเก็บรั่วเก็บซึมนะครับนี่ มันจะมีคันหนึ่งที่ออกก่อน คันไหนครับ
คันนี้ครับ
คันนี้ใช่ไหม นี่ครับ คันนี้ คันนี้จะมาก่อนนะครับ คันนี้
มาก่อนปีหนึ่ง
อืม เพราะว่าผมเคยสมัยแต่ก่อนนี่ผมเคยทำนาครับ เคยใช้บริการของเสี่ยหมูอยู่
สมัยนี้ทำแต่นาน้อยครับเสียง
<laughs> เคยทำนาแล้วเจ๊งครับ <laughs> เกี่ยวข้าวข้าวไปขายก็ไม่ได้ค่าเกี่ยวให้เสี่ยหมูนะครับ ต้องเอาทองไปจำนำอีก <laughs> เอามาจ่ายค่าเกี่ยวให้เสี่ยหมูนะครับ โอ้ตอนนั้นนาทำก็ ยี่สิบกว่าไร่ครับยี่สิบกว่าไร่ ค่าเกี่ยวก็ก็จะเยอะหน่อย นี่ครับท่านใดที่สนสนใจที่ว่ามีโครงการจะเล่นรถเกี่ยวนะครับ ต้องดูตัวอย่างนะครับนี่ ถ้าท่านทำแบบนี้ได้ ท่านเล่นเลย <laughs> ถ้าท่านไปจ้างเขานี่ ผมรับประกันเลยครับ ปีหนึ่งนี่ น่าจะไม่เหลือครับ น่าจะไม่เหลือ แต่เสี่ยหมูนี่ประสบการณ์เยอะแล้วครับ เพราะว่าเล่นมาหลายปีแล้ว ทำเองซ่อมเองทุกอย่าง นอกจากอันไหนที่ทำไม่ได้ก็จะหาช่างนะเนาะ
ครับ
สิ่งไหนที่ว่าพอทำเองได้ก็ทำหมดเลย คันนี้นี่ก็จะปูเลดปูอะไรเรียบร้อยครับนี่ ข้างในนะครับ คอก็จะเป็นเลดหมดเลย เพราะว่าเลดกับข้าวนี่มันจะมันจะไม่ค่อยนั่นเนาะ
ครับจะลื่น
มันจะลื่นกว่ากันเนาะแต่ถ้าเป็นเหล็กนี่มันมันสึกหมดเร็ว
ครับ ใช่ครับ
ข้าวนี่ไม่ใช่ธรรมดานะข้าว เหมือนกระดาษทรายเลยเนาะ
ครับ อุ้ย
นี่ครับ คือ ก็ทำไปซ่อมไปนะครับ เสี่ยหมูนะครับ เพราะว่ารถไม่มีงวดแล้ว ก็ เหลือแค่ไหนเออเหลือแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ
สบายสบายครับผม
คือเพราะว่างวดหมดทุกคันแล้ว ไม่มีงวดครับ แต่ถ้าท่านใดที่ว่าคิดว่าจะไปออกมาแล้วก็มีงวดเนี่ยโอ้ผมว่าลำบากครับ ถ้าไม่มีอย่างอื่นช่วยนะ
มีแต่งวดรถไถครับ
โอ้ยจิบจิบ <laughs> รถไถคันใหม่บ่
ครับ
อยู่ไหนครับนี่
ทั้งบ้านครับ
อยู่หลังบ้านบ่
ครับ
อ๋อแลกคันหน่อยดิ
ก็หน่อยอยู่นี่ครับ
อ๋อ นี่ครับผม บ้านหลังนี้ผมเคยมาถมดินนะครับ เนี่ย ตรงนี้ พูดง่ายๆเลยตั้งแต่ ตั้งแต่สมัยเสี่ยหมูไม่มีรถเกี่ยวไม่มีรถดำเนาะ
ครับ
ตอนนั้นยังเรียนอยู่ครับ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยขับรถไถดันดินนะครับ ขับรถไถไอ้สี่สิบห้าเอ้ยไม่ใช่
สามสิบสี่ครับ
เออสามสิบสี่แรงนะครับคูโบต้าสามสิบสี่แรง โอ้ตอนนั้นเป็นเด็กวัยละอ่อนเลยครับใส่ชุดนักเรียนแล้วก็มาดันดิน รอครับตอนนั้นน่ารักมากเสี่ยหมู นี่แหละแถวนี้แหละผมถมหมดเลยครับ อยู่ตอนนั้นอยู่กับทีมงานของ ทีมงานของ ปู่แซมวิ่งนะ ตอนนั้น ขุดที่ขุดที่นาเสี่ยหมูนั่นแหละ
ลอกนาครับ
อืม
ลอกนาให้เป็นสัตว์
เอาคันนี้แหละดึงขึ้นมา
<laughs>
คันนี้ดึงขึ้นมาครับ
ตอนนั้นปู่เสียแซมเขาทำนะครับทำ
เอารอบเกี่ยว
ทำกิจการรถดำนะครับ ตอนนั้นทำมีแมคโครนะครับพ่อของป๋าตุงนะครับ
ปึ๊บแล้วก็ดึงมันขึ้นมาเลย
สมัยหัวยาวตะนานเนาะ <laughs> มาถมนี่
ไว้ทำต้นม่วงลงทวนเลยครับ
แม่น <laughs> ส่วนรถดำก็จอดครับช่วงนี้
โอ้
คือ ไม่ดิ้นครับไม่ ไม่ไปแล้ว จอดมาดูรถเกี่ยวแล้วครับ
ลูกปืนยังเนี่ย ใส่ลูกปืนยัง
บ่เหลียว
ยังไม่ใส่
โอ้ เหมือนจะลำบากมากนะครับนี่กว่าจะได้ไปเกี่ยวแต่ละปี ตอนแรกผมคิดอยากได้นะครับ แต่ผมมาเจอปุ๊บ ไม่ไม่อยากได้ <laughs>
อยากกัน
แต่มันก็ต้องทำเนาะเพราะว่ามันถ้าเราไม่ทำไปลงเกี่ยว
มันก็เสียครับ
มันก็ไปเสียอยู่ข้างในน้ำในนา มันก็จะลำบากกว่าอีก
บอกคันสมมติอัน
อืม
ไออันเนี้ยมัน มันรวมแล้วมันจะเป็นยังไงมันมันจะย่างเข้าไปได้บ่
มันรวมมันก็กัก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 เหรออืมมัน
ไป ย่างไป
แล้วมันเสียยัง
มันรวมแล้วมันบ่แน่นไหม
เออ
แจ๋ว
แมน
อืม
มันก็คือกักคือกัก
บ่
อืม
เดี๋ยวแซกกระลุด
อืม
อ๋อไอตัวเนี้ยจะรุดเลย เอาบ่แม่นมันมีสกีตัวนี้มันลากไปอยู่บ่
บ่เกี่ยว
แม่นบ่
สกีตัวนี้แค่ประคองตอนแลนซื่อตอนบิดตัว
อืม
นะ
คือถ้าถ้ามันหลุดก็มันก็ไปขัดน่ะ บางที่มันก็ไปขัดพวกกระดูกงูสิ
อืมแล้วเลยเนาะ
ครับ แต่แต่ปีนั้นเคยแบบ อัดอัดจระบีจน มันปิ่นออกข้างหลังนะ
เออ
ลูกหนา ขาดสองคันนี่ปีนั้นขาดไปประมาณสิบลูกครับ
ปอด
ขาดสิบลูก
ขาดเครื่องเลย
อันใด
นี่ขาดตรงนี้เลย
ขาดเลยบ่
ขาดตรงนี้
เอาเป็นหยังคือขาดวะ
อืม
จาก ก็เลยเปลี่ยนการอัดจระบีมาอัด สี่เทียสามเทียสี่เทียพอ
อ๋อคันอัดหลายมันอันนั้นมัน
มันน้ำมันเข้าไป พวกน้ำพวกขี้ตมมันเข้าไป
อืม นี่ครับ
ประสบการณ์ล้วนๆ
ประสบการณ์ครับประสบการณ์
ถ้าไม่ทำเดี๋ยวลำบากอีกเนาะ
ซ่อมบำรุง
มันพังแน่
สมน้ำขี้ตม
ก่อนจะลงงานนี่
สมน้ำขี้ตม เจอมาแล้วครับผม
ผมว่า
แม่นบ่ตอนนั้นกี่ตมเลยแม่นบ่
เออบ้านปราสาทเรา ตะเวนตะเวนตก ป่อมปองทอด สมในขี้ตมเลย
เอาเวลาขึ้นแม่เร่งล่ะ
ผมว่านี่ก่อน
ฮะ
ขึ้นได้อยี่บ่วะ
บวยเอาไม้ห้องทั้งหลายเนาะไม้จมน้ำดินเราบ่ได้เอาเอาบ่ได้เอาออกมา
ก่อนสิได้ลงงานนี่ลงทุนบ่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่นต่อคันนี่
แม่งครับ
เนาะ
ก็พี่พี่มองว่านี่กล้องนี่
อืม
สำนี่ครับนี่อยู่ในถุงสีเขียวนี่หมื่นสี่
ปา
หมื่นสี่
นี่บ่ทันได้หยังเด้เนาะ
ครับ
<laughs>
บรวมมันซื้อมาก่อนๆเลย
โอ้ มืดตึ๊บมาแล้วครับ นี่ครับ
นี่ประสบการณ์ที่
อาณาจักรของเสี่ยหมูครับ
อันนี้อย่างพอออกบ่
เอา
ข้อดีข้อเสียก็มีนะครับ การทำปากใหญ่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนาะ ปากใหญ่น้ำหนักก็จะเยอะนะครับ นี่จะทำให้ตัวนี้แตกร้าวนะครับ
เอาบ่อยฟังน้ำเลยครับ
ทำให้เสาแตกร้าว นี่ตัวนี้ต้องใช้เหล็กค้ำนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ต้อง ต้องรื้อโละตัดใช่ไหมครับเสี่ย
ครับ ตัวนี้ก็แตกบอยู่แล้วครับดำ
อืม
บอยู่อัญญาไปแล้วครับ
อืม
อันนี้ดามคักเลยเนาะอันนี้ก็เอามาดามใหม่เลยเนาะ
แต่ฟังมันก็มักแตกได้ฟังผีฟังผลคือบ่แตก
ดำมองนี้ ดำมองนี้
อ๋อทางนี้มันอาไปพุ่นเนาะ
ปากมันยาวไปฟังพุ่นครับ
อ๋อ
ปากมันยาวไปฟังพุ่นคอมันจะอยู่ตรงนี้
มัน เอียงไหมเหรอ
ครับปากมันจะยาวไปฟังพุ่น
อืม นี่ครับ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ
แล้วแต่นี่เอาไว้เห็นอย่างนี้บีบบีบบีบย่ำอะไรเนี่ยแต่นี่เอา
นะ
โอ้ยถาม
บีบยับลงเกี่ยวเนาะ
ถามมา
เอาเดี๋ยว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 
ถามโง่โง่แต่แต่
เดี๋ยว ก่อนก่อนจะต้องเกี่ยวนี่ต้องก่อนจะต้องเกี่ยวนี่ต้องสามชากันเลยเนาะ
แต่เอาไว้เห็นหยัง มันเป็นคำ มันเป็นคำถามที่แย่มากนะครับแต่เอาไว้เห็นหยังนะโอ้
เอา แบบโอ้ยมันมากูจะส้นกันต้องบีบจังสิโว้
ย
เอาถามกันเอามัน
แต่
ก่อนจะต้องเกี่ยวนี่ต้องบีบแต่กันบ่ ฮะ
มันก็แม่นก็จะถามจังสั้นติล่ะจะถามว่าแต่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่ล่ะแต่เขาเอาไว้บีบแล้วเนาะโอ
โอ้ย
้
โอ้ยแซ่บขาดแล้ว
ลมเข้าลมเข้าก็ต้องเติมไปผมมันมีปั๊มลมบ่
ฮะ
มีปั๊มลมบ่เนี่ย
นี่
แน่นอน
อยู่หลังบอก
แล้วมองบีบแต่ยังไงนี่บ่
เฮ้ยจะบีบเด้อสนั่นเด้
สนั่นเลยบ่
อยู่นี่
อืม
ไหนนะ
<laughs> อย่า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 
แก้ว
อืม
ไม่น่าถาม
เด็กหน่อยตื่นมาดิ
โอ้ยมีปั๊มลมนะ นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียง
ถือว่าโอเคครับ
<laughs>
สุดท้ายผมเลยครับ
โอ้รือครับดู
ไม่ต้องถามนะพี่น้องเตรไว้ทำอะไร
ครับ
เกี่ยวเตรไว้ทำอะไรไม่ต้องถามเอาไปบีบซื่อๆ
โอ้แตรไว้ทำอะไรครับ
ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
แซมวิ่งถามว่าแตรไว้ทำอะไรนะครับ แตรนี่เอาไว้เกี่ยวข้าวมั้งแตร
ไม่ไงกันเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ